ขนมนะ มากินขนมนะ มาเลยนี่หนู
เอามาเก็บลูกเอามาเก็บเอามาเก็บแล้ว เอาไม้แขวนผ้ามาเก็บมาให้ยายค่ะ จ้าให้ยายนะคะแขวนไว้ลูกแขวนไว้นะ โอเคเก่งมากเลย เก่งมากเก่งมากเล่นกันเล่นกันเล่นกันล้างมือก่อน สวัสดี178ท่านนะคะคุณแหม่มสวัสดีคุณแหม่มค่ะสวัสดีคุณสุพรเจหนูสะแก้วเพชรภูเก้า คุณนภาพรดำขำคุณสุมาลีสุบงกฎนะคะ คุณสายไหมภูลชัยภูมิ น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ ชุดน่ารักเต้าแฟ พี่น้องเอ้ยพากันซิดแอนน้ำยาแอร์หัวตะแล้วแอร์มันตัน ไม่ล่างแก๊กตะถึงบุ เปิด23เหนียวเหมือนมุกข่อยเหนียวหมดทุกคนน่ะนี่ โอ้สวัสดีคุณยาย คุณยายวันมาแล้ว สวัสดีค่ะ ใส่ชุดสวยจังเลยค่ะ เบิ่งเรียน หุ่นนางแบบ แห้งแง่แห้งหลงบ่ค่ะสวัสดีค่ะคุณปองวัน สวัสดีค่ะคุณเอียม สวัสดีคุณ กุมารี คุณมีนา สวัสดีคุณอุสวัสดีคุณ อ่านไม่ทัน สวัสดี835ท่าน พี่พลอยใส พี่พลอยใสน้องเพชรสวย อันนี้มันน้องเขาเทน้ำใส่กันเลยแบบเอามาตากวันนี้ฝนตกค่ะพี่น้องฟ้าห้องบึ้มบึ้มตกมาอีกเหรอ ตากผ้ากันเอาผ้าเขาอยู่มัดมือ กับขอนแก่น บางแม่ก็ว่าจะกลับวัน พรุ่งนี้แต่ว่าบางทีก็จะกลับ25เอาแน่ๆก่อนพ่อกับแม่ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก่อนเขาจะรู้ ลุ้นวันต่อวันนะคะ แต่งตัวน่ารักจังค่ะ น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ หนูยังไม่ง่วงเหรอคะหนูเพิ่งตื่น2 โมงเช้าค่ะ เมื่อเช้านี้น้องตื่น2 โมง 2 โมงครึ่งหุ่นไป อะไรคะ
เข้าบ้าน
เข้าบ้านเหรอเข้าบ้านฝนตกเหรอคะ
ฝนตกตัวใหญ่นะ
ฝนตกตัวใหญ่นะปิ๊บ อันนี้สัญลักษณ์เขาเนี่ยน้องเพชร
ยายกินนมมา
กินน้องค่ะ โอ้โห
มากินนม
อ๋อมาแล้วนักแสดง
โอเวโอ
โอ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 เวโอเวโอโอเวโอ้มากินขนมกัน
เว ยังเคย
กินขนมกับยายด้วยมานั่งกับยายด้วยนะ
จ๋าจ๋ามากินนมไหม
จ้ากินค่ะขอบคุณค่ะอ้าวอร่อยอร่อยจังค่ะ อร่อย อร่อยจังเลยค่ะอ้ามขอบคุณค่ะ น้องเพชรน้องพลอยป้อนยายทั้งสองคนเลย
ไปละ
เอ้ามือออกพร้อมกันได้ไหม
จ๋า
จ๋าเรียกยายแตนสิ
จ๋า
แตนจ๋า
ฝนตก
เพื่อนผู้นี้เอินแตนจ๋าผู้นี้จังย้ายแตน
ฝนตก
ฝนตกจ้าฝนตกฝนตกแรงมากปบไปปบไปปบไปใส่หัวเลยแต่ว่าไม่นานแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ตกอีก